นะเราก็มีการปรับพื้นที่เนาะ นะปรับพื้นที่นะฮะจากบริเวณนี้เนี่ยที่เคยมีของวางนะเยอะแยะไปหมดระเกะระกะนะฮะ บ่าวเมืองก็ ขนลากออกไปนะฮะ อ่ะแล้วน้องบัวไปไหน ฮะ ไอ้ บุญเหลือ บุญเหลือบุญรอดไปไหน แล้วทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อ้าว เอฟ ซี ใครรู้บ้าง บุญเหลือ ไอ้บุญรอดไปไหนเนี่ย ใครพาไปไหนหรือว่าแม่ดาพาไปหรือยาชิพาไป ใครรู้บ้างครับ ทำไมไม้มันหลุดออกมา ลูกมันหายไปไหนเนี่ยคุณผู้ชม ฮะ ไอ้บุญเหลือลูกเองหายไปไหนไอ้บุญรอดไปไหน อ้าว แล้วมันไปไหนเนี่ยคุณผู้ชมใครรู้บ้างว่าแม่ดาหาไปพาไปไหนหรือเปล่า ฮะ แม่ดาพาไปออกออกไปข้างนอกเหรอ แล้วทำไมพาแต่ลูกไปไม่พาแม่ไปด้วยอ่ะ ฮะ แม่ดาไลฟ์อยู่ไหมคุณผู้ชม เอฟ ซี แม่ดาไลฟ์สดหรือเปล่าครับ ใครรู้บ้างแม่ดาไลฟ์สดไหมฮะ คุณผู้ชมไปดูช่องแม่ดาหน่อยสิแม่ดาไลฟ์สดไหมแล้วพาพาลูกไปอะไรตรงไหนหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ไปดูช่องแม่ดาให้หน่อยเนาะนะครับพอดีพี่เสือไม่ได้เอาเครื่องโทรศัพท์ที่มีไลน์มา พี่เสือถือโทรศัพท์มาเฉพาะเครื่องไลฟ์สดเครื่องเดียวครับ เออถ้าเขาเอาไปเขาต้องเอาไปสองตัวสิทำไม ทำไมเหลือแต่ตัวแม่อะ งง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูสิ แม่ดาหาเห็ดอยู่ไม่ได้เอาไป อืมนี่มันจะไปทางไหนอ่ะ มันจะเดินไปทางไหน ถ้าไปทางนู้นเขาต้องเห็นสิเนาะเพื่อนเพื่อนเราเห็นสิ หรือมันจะเดินมาทางทุ่งนาหรือเปล่า โอ้ย ไอ้บ้า โอ้ย ดูสิ มันนอนบังแม่มันอยู่คุณผู้ชม โอ้ย ดูดูดู ป๊าดใจหายใจคว่ำหมด แล้วทำไมไม่พูดฮะ ทำไมไม่บอก ว่าลูกนอนอยู่ข้างๆตัวเอง <laughs> ป๊าดใจหายหมดเลย โอ้โห แล้วมันจะบังมิดอะไรสักขนาดนั้น อือหือ และประเด็นสำคัญคือไอ้นี้มันหลุดไงเมื่อกี้เนี่ยใครเห็นบ้างเนี่ยที่พี่เสือจับยกขึ้นไปเนี่ยไอ้ประตูเนี่ย โอ้โห นะครับ ตัวลูกเนี่ยไม่ได้มัดไว้นะนะฮะมัดเฉพาะแม่บุญเหลืออย่างเดียวเนาะนะครับ อือหือ ใจหายใจคว่ำนึกว่าจะมีเหตุการณ์ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม <laughs> โอ้โห อืม โอเคนะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ใจหายแวบเลย นะยังอยู่ดีมีสุขทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ เป็นไงเราหืม จากคืนวาน จากคืนวานที่ไปนอน อยู่กลางสวนปาล์ม มีแต่น้ำแฉะแฉะ มีแต่ยุง ฝนก็ตกคงจะหนาวใช่ไหม นี่แหละอยู่ที่เนี่ยดีแล้ว ไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่าที่นี่อีกแล้ว พวกเจ้าสองตัวพวกค่อยเลี้ยงแปดเก้าคนเนี่ย ที่อื่นเนี่ย คนคนเดียวเลี้ยงวัวแปดตัว อืมแต่ที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่ไหนแล้ว พวกเจ้าสองตัวคนเลี้ยงแปดเก้าคน โคตรจะดีโคตรจะมีความสุขเห็นไหมเนี่ย นี่เมื่อคืนนี้ ทั้งยุงทั้งอะไรเราก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้เขากินนะคุณผู้ชมนี่ มีหญ้าให้กินสดๆนะนะฮะเบื่อหญ้าสดก็กินหญ้าแห้งนี่ มีกองฟางเนี่ยให้กินอืม กลางคืนก็มีคนสุมไฟไล่ยุงให้ มีคนเอา ไฟส้มมาไล่แมลงให้ ขณะที่นอนก็กลัวจะนอนไม่สบายเห็นไหมหาแกลบมาปูให้ นี่ คอยตักขี้ออกจะได้ไม่เลอะขี้ตัวเองนี่ เป็นไง บริการดี ทุกระดับประทับใจสักขนาดนี้จะหนีไปไหน โอเคเปล่า มีความสุขดีแล้วเนาะ มีหลายคนนะฮะก็ นะครับบอกว่า นะวัวสองแม่ลูกนี้นะครับเปรียบเสมือนกับลุงนะฮะเหมือนกับเป็นตัวแทนของลุงเนาะนะฮะ ป้าเองก็นะ มองเขาเป็น นะ สิ่งที่ทำให้ นะมีการ นะต่อชีวิตนะฮะ นี่คือที่มาที่ไปของการนะได้วัวนะครับ มาเลี้ยงนะฮะภาษาทางธรรมะทางพุทธ นะเราเรียกว่า ไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อต่อชีวิตเนาะนะครับ ก็ขอให้ นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะเมื่อวานนี้นะฮะมัน มัน เป็นแค่ครั้งเดียวเนาะนะฮะต่อไปเราก็จะต้องเพิ่มความระมัดเขาเรียกว่าอะไร คือต้องเพิ่มแล้วคือถ้าเรามีประสบการณ์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันที่มันแบบ นะเรียกว่าเป็นความผิดพลาดนะนะเราก็จะได้มีความระมัดระวังนะเราก็จะเพิ่ม นะความใส่ใจนะฮะ ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะคุณผู้ชมนะครับ อืม <laughs> สงบนิ่งสงสัยจะอิ่มมากเลยนะหรือฟังพี่เสือพูดแล้วจน นะสำนึกไม่ทันหรือเปล่า <laughs> เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย ขอเซลฟี่หน่อยนะ ขอเซลฟี่หน่อยนะจ๊ะ อืม จ๊ะเอ๋ อืม <laughs> มองใหญ่เลย บอกไอ้นี่เป็นอะไรเนาะมานั่งบ่นอยู่ข้างคอกวัว อืม ไม่มีอะไรทำเลยยังไงมานั่งบ่นอยู่ข้างคอกวัวเนาะ มันคงจะคิดอย่างนี้แหละแต่มันพูดไม่ได้นะฮะแต่ในใจมันก็คิดอยู่นะ อืม <laughs> ระหว่างเสือกับวัวใครน่ารักกว่ากัน <laughs> แต่สีผิวเนี่ยเท่ากันนะเนี่ย นี่เห็นไหมดูสีผิวพี่เสือกับสีขนน้องวัวนะฮะแยกกันแทบไม่ออกเลยนะอืม <laughs> ถ้ามีหูยาวๆนี่เนียนกริบไปกับวัวเลยนะเนี่ย อ่ะนะครับ <laughs> ใช่ไหม นี่เป็นพี่ใหญ่ นะคนที่สองนี่คนที่สาม <laughs> เออ